เปาโลเป็นผู้เขียนจดหมายฉบับนี้ โคโลสีเป็นเมืองในเอเชียน้อย ปัจจุบันอยู่ในประเทศตุรกี ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำลีคัสและอยู่บนเส้นทางการค้าจากเมืองเอเฟซัสไปสู่แม่น้ำยูเฟรติส หมู่ประชุมที่เมืองโคโลสีเกิดขึ้นตอนที่เปาโลประกาศอยู่ที่เมืองเอเฟซัสเป็นเวลาสามปี มีคนกลับใจใหม่และนำข่าวประเสริฐไปถึงโคโลสี และภายหลังหมู่ประชุมที่โคโลสีก็เติบโตและกลายเป็นเป้าโจมตีของพวกสอนผิด เป็นผลทำให้จดหมายนี้ได้ถูกเขียนขึ้น เปาโลไม่ได้อธิบายว่าคำสอนผิดที่เมืองโคโลสีนั้นเป็นอย่างไร ต้องสังเกตจากข้อความของเปาโลที่ใช้ต่อต้านพวกผู้สอนผิด การเคร่งครัดพิธีกรรมเรื่องอาหารเครื่องดื่มและการเข้าสุนัต การทำตัวเป็นที่บูชาโดยการห้ามหยิบห้ามชิมห้ามแตะต้อง การกราบไหว้ทูตสวรรค์ การลดค่าพระเยซู การทำตัวรอบรู้ในเรื่องเร้นลับ การพึ่งสติปัญญาและธรรมเนียมของมนุษย์ เปาโลมีจุดประสงค์เพื่อโต้แย้งคำสอนผิดในโคโลสี เขาบอกให้ทุกคนรู้จักพระคริสต์ในฐานะพระฉายแท้ของพระเจ้า และพระคริสต์เป็นศีรษะของหมู่ประชุม ดังนั้นการมีพระคริสต์ผู้เดียวก็เพียงพออย่างสมบูรณ์ ซึ่งแตกต่างจากความว่างเปล่าของปรัชญามนุษย์ โครงเรื่องในจดหมายโคโลสี พระคริสต์ผู้สูงสุด เปาโลบากบั่นเพื่อหมู่ประชุม ความห่วงใยฝ่ายวิญญาณของหมู่ประชุม เตือนให้ป้องกันตัวจากผู้สอนผิด ขอร้องให้ปฏิเสธผู้สอนผิด วิเคราะห์คำสอนผิด กฎเกณฑ์การดำเนินชีวิตอันบริสุทธิ์ ชีวิตเก่ากับชีวิตใหม่ กฎเกณฑ์สำหรับครอบครัวคริสเตียน คำสอนเพิ่มเติม